สะพานเหล็ก
ทีนี้ผมเนี่ยก็มาอยู่นราธิวาสยี่สิบปีก็ได้มีลูกน้องในพื้นที่นราธิวาสสองร้อยคน
ข้ามคลองโกลกนะครับ ของมาเลเซียกับไทยนะครับสร้างโดยรัฐบาลสมัย
แล้วก็มีหลักสูตรพิเศษเมื่อวานการมาเปิดงานและประเมินนะ
จอมพลกิติ ถนอมกิติขจรนะครับ
มีท่านรองผู้ว่าแล้วก็ต่อไปผู้ว่าอยากจะมาดูว่าเรามีอะไรใน
ทางด้านนี้นะครับคือทางด้านฝั่งไทย นะครับ ก็จะเข้าสู่ประเทศไทยอำเภอสุไหงโกลก
หลายหลายฝ่ายเข้ามา ก็
จังหวัดนราธิวาสทางด้านโน้นคือหมู่บ้านประวัติศาสตร์
ก็สามารถที่จะส่งงานได้เจ็ดจังหวัดภาคใต้
ซึ่ง
ไปจนถึงพัทลุงนครศรีธรรมราชสตูล
เป็นหมู่บ้าน ดั้งเดิมนะครับ
ใจนะ
ส่วนทางด้านโน้นก็เป็นทางมาเลเซียนะฮะธงแดงๆทางด้านโน้นนะครับ
ครับ
ก็มา ได้รับความอนุเคราะห์จากทาง ท่านปอซูนะครับ ท่านวีระมัตมุมาศกรรมการผู้จัดการ บริษัท รักษาความปลอดภัยนาราพัฒนาได้พามาเที่ยวชายแดน มาเลเซียไทยนะครับ นั่นนะครับคือชายแดนของ มาเลเซียนะครับ
เคยอยู่หมู่บ้านไหน
ซึ่ง ห่างกันแค่ไม่กี่ก้าวเองนะครับ ที่เราข้ามถนนเข้าไปนะครับ
แล้วถ้ามีโอกาสนี้เราจะชวนไปเป็นวิทยากรในนี้บ้าง
แต่เราก็จะไม่เข้าไปในมาเลเซียนะครับเพราะว่าวันนี้แดดร้อนจัดมากครับ
ได้
วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ได้
หกสิบ
เราต้อง
หกสิบห้า ครับ หกสิบห้า
ถ้ายังแค่โม
นี่แหละครับสะพาน เหล็กแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอสุไหงโกลกเลยนะครับ ยินดีที่ได้มาเยือนและยินดีที่ได้เห็นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ